สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านครับ แผงจรพระเครื่องก็มาพบกับพี่ๆสมาชิกอีกแล้วนะสำหรับแผงจรในรอบนี้ก็นะครับจับคู่ลดทันทีสองร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนะครับแล้วว่าพี่จะชอบองค์ไหนนะครับนะจับคู่ลดทันทีเลยพี่สองร้อยบาทนะครับลดเยอะๆแบบนี้เลยพี่เอ้ยเร้าอกเร้าใจนะครับบอกเลยคำเดียวเลยว่าเร้าใจแน่นอนนะครับเก็บเงินปลายทางนะพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้น วันนี้มีพระอะไรมานำเสนอบ้างนะครับบอกเลยว่าอย่าพลาดด้วยเด็ดขาดนะครับพระวันนี้เร้าอกเร้าใจแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มไปเลยกันพี่สำหรับรายการแรกในวันนี้ของเรานะครับเฮ้การเปิดประเดิมรายการแรกของเรา มันต้องเร้าอกเร้าใจหน่อยนะครับรายการแรกเอาเป็น อ่าเปิดเปิดแรกคือเปิดโลกนะครับเปิดแรกก็คือเปิดโลกนะครับ เนื้อสวยนะ นี่ครับพระเปิดโลกครับพี่นะน่าจะเป็นของสุโขทัยจ้า เนี่ยอันนี้เป็นกุสุโขทัยนะครับ ดูเนื้อดิ เนื้อจะไม่ค่อยเหมือนกำแพงเพชรนะพี่นะ เนื้อจะออกแบบว่าเอ่อมีความทึบนะพี่นะเออมีความทึบมีความแห้ง นะอันนี้คือได้เก่าได้ธรรมชาติแน่นอนพี่นะครับเปิดโลกสุโขทัยสามร้อยบาทนะครับสามร้อยไว้ฝั่งนี้เนี่ยสามร้อยไว้ฝั่งนี้โอ้โหนี่ปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับพี่เอาดูหน้าดูตาได้นะครับพี่พี่จ๋าดูหน้าดูตาได้นะครับ เนื้อว่านเก้าเจ็ดครับพี่ อันนี้เนื้อสวยเดียวพี่นะครับเนื้อสวยรูเสียบเดิม นะครับเนื้อสวยรูเสียบเดิมครับพี่นะครับเนื้อว่านเก้าเจ็ด สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็รูปทรงหยดน้ำนะครับอันนี้จะเป็นอ๋อเนื้ออันนี้เขาเรียกเนื้อผงน้ำมันหรือเปล่าพี่นะครับรูปทรงหยดน้ำนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับหลวงปู่โตหลังยันห้าครับพี่นะครับปู่โตจ๋าจ๋าอะไรจะพี่จ๋านี่ครับพี่นะครับหลวงปู่โตนะ เอา สามร้อย ปู่โตสามร้อยบาทนะครับอันนี้ใครไวใครได้นะครับแย่งชิงจังหวะเอานะครับเมื่อใครไวใครได้นะครับแย่งชิงจังหวะเอาพี่นะองค์นี้จะเป็นเออเสือนะครับหลวงพ่อวงวัดปริวาสแนวเสือหล่อโบราณนะครับโลหะเก่าเก่าพี่แนวอันนี้โลหะเก่าจริงนะครับหลวงพ่อวงวัดปริวาส อันนี้โลหะเขาเรียกโลหะเขาได้ธรรมชาติครับพี่นะครับโลหะเขามีความแห้งมีความเก่าและได้ความเป็นธรรมชาติสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลางนี้เนื้อสวย นะครับอ่าพิมพ์กลางองค์นี้ไม่ใช่เนื้อธรรมดาพี่นะเนื้อสวยเลยพี่นะครับออกแห้งๆเก่าๆนะครับด้านหลังร่องรอยตะไบแบบเขาเรียกอะไรตะไบแบบดั้งเดิมอ่ะนะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่ตะไบแบบดั้งเดิมพี่นะไม่มีความคมแล้วนะครับไม่มีความคมแต่มีความแห้งและมีความเก่าครับพี่นะหน้าตาหน้าตาชัดเจน เอางี้แล้วกันพี่เอาสามร้อยบาทนะครับจับคู่ลดทันทีสองร้อยนะพี่พี่ครับจับคู่ลดทันทีสองร้อยบาทนะครับไปต่อเลยดีกว่าพี่นะครับองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อหลวงปู่โตะนะครับหลวงปู่โตะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อผงไพรานในพี่นะเนื้อดำเนื้อดำเนื้อสวยครับพี่ ค่าฝุ่นยังจับติดอยู่เลยอะนี่ครับค่าฝุ่นยังจับติดอยู่เลยจ้ะพี่นี่ครับองค์นี้หลวงปู่โตะครับพี่นี่ครับเอาตะกรุดสองดอก ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนี่นะครับอันนี้เป็นหลังยันดวงนะครับหลังยันดวงก็พี่หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี่ หลังยันดวง สามร้อยนะครับจับคู่ลดทันทีสองร้อยบาทนะครับจับคู่เข้ามาได้เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อวัดเกตนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จวัดเกตพี่ลงรักไว้นะครับลงรักไว้อย่างดั้งเดิมเลยเห็นไหมนะครับร่องรอยการลงรักนะครับอันนี้เขาเรียกว่ารักดั้งเดิมเนี่ยครับรักดั้งเดิมเอาสวยอะพี่นะพระได้สวยอะดูดินะครับองค์นี้คือเขาลงรักไว้นะ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะจ๊ะนะเบอร์สวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะจ๊ะเอาสี่ร้อยแนวสี่ร้อยบาทนะครับจับคู่ลดทันทีสองร้อยนะนะครับจับคู่นี่ผมลดให้ทันทีเลยนะพี่นะสองร้อยบาทนะครับ อันนี้ครับพี่นะพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินครับพี่นะอันนี้เป็นสี่ชาย นี่ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนี่คือแต่ละองค์ที่ผมจัดให้นี่คือแบบว่าเน้นเน้นเนื้อเนื้อแน่นอนนะเออเน้นเน้นเนื้อเนื้อแน่นอนครับพี่นี่ครับเนื้อสวยแบบบาดตาบาดใจแบบนี้นะครับพี่พี่อย่าพลาดได้อย่างไรเล่าอ่ะพี่พี่อย่าพลาดได้อย่างไรเล่าสามร้อยบาทครับพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามร้อยนะครับจับคู่รถที่สองร้อยนะนะครับอ่าสมเด็จครับพี่อันนี้เป็นฐานแซม เห็นไหมฐานแซมครับพี่บางขุนพรหมนะนะครับคาบกรุคาบร่องรอยการลงกุยังติดอยู่เลยพี่นะครับคาบกุนะคาบร่องรอยการลงกุยังติดอยู่เลยจ้ะพี่จ๋านะครับบางขุนพรหมเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ฐานแซมนะนะครับฐานแซมกรุเก่าด้วยนะครับกรุเก่าคาบกรุยังอยู่เลยพี่คาบกรุคาบฝ้านะครับนะคาบไข่คือมันเป็นคาบที่ธรรมชาติอยู่แล้วพี่สำหรับบางขุนพรหมที่ลงกุนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับฐานแซมนะครับฐานแซมสี่ร้อย ฐานแซมสี่ร้อยแล้วก็องค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อมุ้ยครับพี่อันนี้เก่าแน่นอนในพินาเก่ายันกรอบเออเก่ายันกรอบพี่เลี่ยมกันน้ำพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับเลี่ยมกันน้ำพร้อมแขวนพร้อมใช้ครับพี่ โอ้โหเป็นไง เก่ามากนะไม่ได้เก่าธรรมดานะเก่าเก่าพี่ พ่อมุ้ย พ่อมุ้ยเอาสามร้อยเนี่ยจับคู่ได้ที่สองร้อยบาทเนี่ยครับจับคู่ได้พี่อ่าจับคู่ได้จ้ะพี่จ๋าแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่ดูความเก่าแล้วกันนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเอ่อมีชื่อรุ่นว่าเดี๋ยวดูอ่านด้านหลังก่อนนะครับนะเขาเรียกว่า เอ่อเหรียญทหารอะไรนะทหารบกที่เจ็ดค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับโอ้โหนี่ได้เก่ามากพี่นะเออนี่เก่าเก่ายันกรอบพี่นะครับนะเก่าแบบธรรมชาติเลยนะครับหน้าแขวนหน้าใช้หน้าศึกษาและหน้าสะสม เอา สี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันครับพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินในไอ้รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับไม่บอกหลวงพ่อเงินไม่ใช่นะมันไม่ใช่นี่ดูเนื้อเนี่ย โหพี่นะครับเหลืองกว่านี้ไม่มีแล้วนะเออเหลืองกว่านี้ไม่มีแล้วนะอันนี้คือเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติครับพี่ร่องรอยคราบเหือคราบใครร่องรอยการแขวนและรอยใช้ เห็นไหมรอยแขวนและรอยใช้นี่คือรอยจานเดิมๆนะครับนี่คือร่องรอยในการจานแบบเดิมๆเลยพี่เอาไป เอาไปสามร้อยนะครับพ่อเดิมสามร้อยบาท นะครับอ่าพ่อเดิมสามร้อยครับพี่นี่แหวกม่านนะครับองค์นี้จะเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยครับพี่อือหือนะแหวกม่านนี่เก่าแน่นะพี่ดาวนะเก่าแน่นะแหวกม่านหลวงพ่อกวยพี่ดูด้านหลังเนี่ยหลังเป็นหลังรูปเหมือนนะครับหลังรูปเหมือนครับพี่นะครับหลวงพ่อกวยนะ โอ้โหนี่น่าแขวนน่าใช้ครับพี่นะครับเรื่องเนื่องจากเขาเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว นะครับเป็นอะไรที่น่าแขวนน่าใช้มากๆนะครับองค์นี้เอาแบบเบาๆนะเอาไปสามร้อยบาทจับคู่ลดทันทีสองร้อยบาทนะครับเอออันนี้เป็นหล่อโบราณนะพี่นะครับเอ๊ะเป็นที่ไหนอะพี่นะครับอันนี้น่าน่าศึกษาและน่าค้นคว้า ผมว่าต้องมีพี่ๆรู้บ้างแหละนะครับเป็นขี่เหมือนทรงขี่ครุฑอะ อันนี้ยุทธยาปะใช่ไหมพระสายยุทธยาไม่เป็นสายหล่อโบราณนะครับผมคลับคล้ายคลับคานะ นะครับเออผมคลับคล้ายคลับคานะนะครับน่าจะเป็นพระหล่อโบราณสายยุทธยาหรือเปล่าสายทางโซนนู้นแหละพี่เอาสามร้อยเอาจับคู่ลดทันทีสองร้อยบาท นะครับ เหรียญนะครับซึ่งเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับพี่ นะครับเหรียญปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับอันนี้เหรียญได้เก่าได้แห้งนะครับได้ธรรมชาติ ในราคาสามร้อยบาทจับคู่ลดทันทีสองร้อย นะครับจับคู่นะลดทันทีสองร้อยบาท นะครับ แบ่งไปนะครับแบ่งปันกันไปอันนี้เป็นพระผงสุพรรณ นะครับสำหรับพระผงสุพรรณองค์นี้นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับร่องรอยคราบกุ นะครับพี่ดูเนื้อและพี่ดูร่องรอยคราบกุ เห็นไหม เนื้อและร่องรอยคราบกุ นะพระผงสุพรรณเนี่ยพี่เอา โหนี่เนื้อสวยจริงพี่นับแดงนิยมเลยแดงแบบนี้แดงนิยมเลยสี่ร้อย ผงสุพรรณเอาสี่ร้อยบาทนะครับ ผงสุพรรณสี่ร้อยนะครับแล้วก็องค์นี้พี่แนวองค์นี้จะเป็นเนื้อปากก้าซึ่งหน้าตาด้วยความเก่าความแห้งร่องรอยการปั๊มรอยกระแทกนะครับและด้านหลังมีพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับมีเนื้อเกินตรงซอกแขนนะครับเส้นคอคมกริบรอยจานดั้งเดิมนะครับจานนี้ต้องเอียงให้ดูนะแนวร่องรอยในการจานนี้ต้องเอียงให้ดูนะนะครับองค์นี้เอา เอาสามร้อย จับคู่ลดทันทีสองร้อยบาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่นะครับเป็นพิมพ์คู่ปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะพิมพ์คู่เอ่อด้านหลังก็พี่รอยตะไบแบบพลิ้วๆเลยนะเออรอยตะไบแบบพลิ้วๆเลยพี่ เอาสามร้อยบาทนะครับราคานี้ไม่น่าจะผิดหวังนะครับราคานี้ไม่น่าจะผิดหวังสามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับองค์นี้จะมีร่องรอยการลงรักไว้นะครับร่องรอยการลงรักดำไว้พี่ สวยสง่านะครับเป็นธรรมชาติครับพี่ร่องรอยการลงรักดำคือดำด้านข้างนะครับดำด้านข้างเรายังพอมองเห็นได้สังเกตได้อยู่ว่านะครับองค์นี้คือลงรักมาเดิมๆเลยพี่นะครับแล้วดูความแกร่งความแห้งความเก่าความใสนะครับเศษไม้เศษก้านธูปนะครับที่ฝังอยู่ในเนื้อพระอันนี้คือชัดเจนแน่นอนนะครับคือชัดเจนแน่นอนเอาไปพี่นะครับราคาเบาๆในวันนี้สามร้อยบาทนะครับราคาแบ่งปันจริงๆสามร้อยบาทนะครับสามร้อยเหรียญครับพี่นะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงปู่ทวด นะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดครับพี่เลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปด นะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะ เอาและราคานี้คือราคาที่แบบต้องใช้ว่าราคาเราย่อมเยาอยู่แล้ว นะครับเบาๆ เอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็ชินราชอินโดจีนครับพี่นะครับชินราชนะพี่นะครับพิมพ์ต้ออินโดจีนนะครับเนื้อสวยๆเลยพี่นะองค์นี้มีโค้ดไหมอ้าวมีโค้ดด้วยครับพี่ดูสามง่ามดินะครับพี่ดูง่ามแล้วกันเห็นไหมง่ามขึ้นมาเป็นชัดๆชัดๆเลยพี่ไม่มีเบลอนะครับไม่มีเบลอครับพี่นะครับอกเรา เห็นไหมดูอกเราเนี่ยโอ้โหต้องใช้คำว่าสุดยอดนะ นะครับต้องใช้คำว่าคำนี้เลยพี่สุดยอดนะ นี่พี่ดูเนื้อดิ นะครับไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับองค์นี้ผมเอาในราคาเบาๆเลยนะเอาไปสามร้อยบาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับพี่เนี่ยครับใบพุทราหลวงพ่อเงินครับพี่อันนี้ออกห้วยเขน หล่อโบราณครับพี่นะครับพี่ใดที่ชื่นชอบสไตล์การหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินนะพี่นะนะครับองค์นี้ไม่ควรพลาดนะในราคาเบาๆแบบย่อมเยาด้วยพี่นะดูคราบร่องรอยการหล่อคราบเบ้าสาแดงคราบตะกันนะครับเหรียญนี้อาจจะหล่อไม่สวยนะครับแต่ได้ใจแน่นอนนะครับเออหล่อไม่สวยแต่พี่หล่อแบบได้ใจแน่นอนองค์นี้นะ สามร้อยบาทนะครับเอาเบาๆก่อนเออเอาเบาๆก่อนพี่แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะซึ่งเป็นเหรียญของ หลวงพ่อแดงโอ้โหพี่เอ้ยหลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อแพรครับพี่นะครับนิยมใช่ไหมหูจุดเนี่ย รุ่น เอ็ม สิบหก นะครับนะหูจะมีเม็ดจุดอยู่นะนะครับนะเออหูเขาจะมีเม็ดจุดอยู่เนี่ยแนวรุ่น เอ็ม สิบหก ครับพี่นะหลวงพ่อแพร แนวพ่อแพรครับพี่โอ้โหวัดพิกุลนะพี่นะเออแนวพ่อแพรวัดพิกุลทองสวยๆเลยพี่ นี่ เห็นไหมดูเนี่ย แนวให้ดูให้ดูครบอ่ะให้ดูครบเลยเนี่ย นะหลวงพ่อแพรพ่อแพรเอาสี่ร้อยบาทนะครับหลวงพ่อแพรสี่ร้อยบาทนะครับอ่าพ่อแพรสี่ร้อยแล้วก็สมเด็จองค์นี้พี่นะครับแตกรายโอ้เขาเรียกว่าแตกรายชามสังคโลกดูเนื้อเดี๋ย เอ้าเนื้อต้องเก่าจริงนะครับเออเนื้อต้องเก่าจริงดิพี่นี่ครับดูเนื้อดูเนื้อดูมวลสารดูความแห้งดูการร้าวรั่นนะครับนะองค์นี้นะ อ่าด้านหลังก็พี่ด้านหลังก็จะมีความเขาเรียกว่าความเอ่อความแกร่งความแห้งนะครับเม็ดมวลสารร่องรอยปูไต่รอยหนอนด้น อันนี้ต้องใช้ว่าคาบมาครบ เห็นไหมคาบมาครบแล้วพระบางก็พี่พระไม่หนา เนี่ยสวยเดิมธรรมชาติสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทพระปางเปิดโลกครับพี่แนวองค์นี้จะเป็นของสุโขทัย อันนี้เป็นเปิดโลกโอ้โหเนื้อเขาต้องใช้ว่าเนื้อเขาสวย เปิดโลก นะเปิดโลกเนื้อสวยครับพี่แนวด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นเออเขาเรียกว่าต้องใช้คำว่าน่าจะเป็นคาบไข่ นะไม่ได้เป็นคาบไข่พระเนื้อชินครับพี่ เนี่ยเอาสามร้อยเอาเปิดโลกพระเดิมๆนะนะพระเดิมดูง่ายสบายตาครับพี่นะแล้วก็องค์นี้ โหชินราอินโดจีนครับพี่นับทองรูปบวบเลยอันนี้นะพี่นะดูดิ นะครับดูความดูร่องรอยการใช้ก่อนพี่อันนี้เขาเลี่ยมไว้เขาเรียกเลี่ยมกันน้ำไว้ใช้เลยนะ เนี่ยพระไม่เด็ดจริงไม่เลี่ยมแบบนี้แน่นอนพี่ตลับไมคอนหนึ่งใบสวยๆนะเพื่อเพิ่มความสง่างามและความอลังการยิ่งขึ้นไปนะครับในราคาที่ย่อมเยาสามารถจับต้องได้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับราคานี้ผมว่าพี่ๆจับต้องได้แน่นอนและองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องไปด้านในลึกๆก่อนมีโค้ดไหม นะครับเดี๋ยวขออนุญาตส่องเอียงๆดูนะ ว่าเขามีโค้ดไหมเพราะว่าเขาเลี่ยมกันน้ำมาอย่างดีเลยพี่ นะครับเลี่ยมกันน้ำเหมือนจะมีร่องร่องรอยโค้ดไหมเห็นไหมเหมือนจะมีร่องรอยโค้ดไหม อ้าวนะครับนี่พระที่เดิมแน่นอนพี่ สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทไปต่อครับพี่นี่ครับองค์นี้จะเป็นเอ่อปากน้ำนะอันนี้เขาเคลือบแบล็กไว้นะครับปากน้ำเขาเคลือบไว้อันนี้เคลือบไว้อย่างเดิมเลยนะครับเคลือบไว้อย่างเดิมเคลือบไว้อย่างดีครับพี่นะพร้อมแขวนพร้อมใช้นะนะครับเคลือบไว้อย่างเดิมเคลือบไว้อย่างดีครับพี่พร้อมแขวนและพร้อมใช้ ในราคาย่อมเยาวครับพี่สี่ร้อยบาทนะครับพระผงของขวัญปากน้ำสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนี้จะเป็นเหรียญ นะครับสำหรับวันนี้พี่นะนะเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทครับพี่ปีศูนย์เก้านะ นะครับหนึ่งบาทปีศูนย์เก้านะด้านหลังก็จะเป็นเอ่อนี่แบบนี้พี่นะครับจะเป็นของ เออเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้หนึ่งบาทปีศูนย์เก้าอ่ะเอาสี่ร้อยบาทนะครับไม่มีนะครับหายากครับพี่เหรียญเก่าๆนะครับเหรียญเก่าๆต้องขออนุญาตใช้ว่าหายากนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะเป็นพระนาคปกโลหะหล่อโบราณนะครับเป็นคล้ายๆเอ่อพังพการไหมพี่ ครับคล้ายครับคลายเฉยๆนะครับเออครับคล้ายครับคล้ายเฉย องค์นี้เอาเอาสี่ร้อยแล้วกันพี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็ วัดพลับนะครับใช่ไหมวัดพลับแม่ดูเนื้อดิแนวดูเนื้อดูรอยเหนอะแนวร่องรอยการกดแนวในการกดพิมพ์ก็พี่จะเป็นรอยเหนอะอยู่แล้วอ่าด้านหลังนะด้านหลังเขาจะมีความแห้งมีความแกร่งเก่า เอาสามร้อยแนววัดพลับสามร้อยบาทนะครับอ่าองค์นี้ก็จะเป็นของนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อออกโซนกลาพี่นะปิดตาหลังแบบนะครับหลวงพ่อแก้วสายวัดเครือวันอยู่แล้วพี่สำหรับองค์นี้นะครับนะพิจารณาได้จากคือน่าจะเป็นสายวัดเครือวันเพราะว่าเป็นหลังแบบนะครับหลังแบบอันนี้คือเป็นแบบเอกลักษณ์ของวัดเครือวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เนื้อเขาจะแห้งจะแกร่งนะครับจะมีความเก่านะครับแล้วมีคราบฝุ่นคราบใครที่จับอยู่ในเนื้อพระนะครับอย่างชัดเจนแล้วสี่ร้อยบาทนะครับวัดเครือวันสี่ร้อยบาท นะครับสี่ร้อยบาทแล้วก็นี่เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อออกเนื้อดำนะครับหลวงพ่อกวยกับพี่ดูง่ายสบายตานะครับเออเดิมๆเลยพี่นะโพเก้าใบดูกิ่งก้านใบโพดิพี่นะครับหลวงพ่อกวยองค์นี้ไม่ควรพลาด นะครับหลวงพ่อกวยองค์นี้ใช้คำนี้เลยพี่ไม่ควรพลาด ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับดูความเก่าดูไข่ขึ้นเนี่ย นะครับดูความเก่าดูลายอ่าเขาเรียกอะไรดูธรรมชาติเลยเห็นไหมเขาจะมีความคมความแห้ง นะสำหรับองค์นี้นะเนี่ยสำหรับองค์นี้พระแม่ธรณีบีบมวยผมเอาไปสี่ร้อยบาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระกิ่งครับพี่นี่ครับเป็นพระกิ่งหลวงปู่โตะ นานๆจะได้สักองค์นี่ครับเออนานๆจะได้เขาสักองค์พี่และได้เดิมด้วยพร้อมเลี่ยมพร้อมแขวนพร้อมใช้ครับพี่นี่ครับพี่สัญลักษณ์หรือตัวยันหลวงปู่โตะ นะครับด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นี่คือตัวยันของหลวงปู่โตแน่นอนนะครับไม่ได้ผิดสำนักนะครับไม่ได้เป็นที่อื่นที่ใดนะครับหลวงปู่โต เอ่อองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับเป็นพระกิ่งหลวงปู่โตนะครับสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็บางขุนพรหมพี่ นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมโอ้โหคาบกรุหนาแน่นแบบนี้นะครับคาบกรุหนาแน่นแบบนี้นะครับต้องจัดเออไม่จัดไม่ได้พี่เดี๋ยวนอนไม่หลับนะพี่นะนับคาบกรุเดิมๆแห้งๆเก่าๆนะครับไม่ใช่โปะๆนะครับไม่ใช่โปะๆกับพี่แล้วเป็นกู่เก่ากู่ดั้งกู่เดิมนะครับองค์นี้นะ เสือคือเขาเรียกอะไรสวยแก่งเก่าเดิมนะครับนะนี่คือสไตล์ของบางขุนพรหม สี่ร้อยบาท นะครับสี่ร้อยจับคู่ได้นะพี่นะบางทีผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับจับคู่ลดทันทีสองร้อยบาทนะครับจับคู่ลดทันทีสองร้อยบาทนะครับขออนุญาตย้ำไว้ตรงนี้อีกทีนึงนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับเป็นพระกิ่งวัดบวรเนี่ยพี่นะครับรูปทรงนะครับเนี่ยดูรอยแต่งเนี่ยเห็นไหมดูร่องรอยการตอกและการแต่งนะครับพระกิ่งวัดบวร นะครับอองค์นี้ต้องใช้คำว่าเป็นพระกิ่งรูปทรงเดียวกับปวเรศนะครับเป็นพระกิ่งรูปทรงเดียวกับพระกิ่งปวเรศนะครับพระกิ่งตำนานนะครับซึ่งก็เดิมแน่นอนละองค์นี้นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆอยากได้ไว้ใช้พุทธคุณก็เหมาะสมยิ่งนักนะครับเหมาะสมยิ่งนักสี่ร้อยบาท นะครับสี่ร้อยบาทรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่อันนี้แกะออกจากกรอบเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะครับแกะออกจากกรอบให้ดูเลยพี่บางขุนพรหมอันนี้จะเป็นกรุใหม่เอ่อมีตายางนะครับนะที่เขาเรียกว่ากรุใหม่นะครับนะตายางโอ้โหพี่ดูแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ยจะไม่เก่าได้ยังไงอ่ะเอออย่างเงี้ยจะไม่เก่าได้ไงพี่เอาเก้าร้อย เก้าร้อยบาทนะครับบางขุนพรหมหลังตายางชัดเจนและธรรมชาติ นะครับชัดเจนและธรรมชาติครับพี่นะบางขุนพรหมหลังตายาง ให้ดูดิ หลังตายางนะครับอันนี้เก่าแน่นอนนะครับ เอาไป ไปเท่าไหร่เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับพี่ๆที่สนใจองค์ไหนนะครับนะพี่ๆจับคู่มาได้เลยพี่จับคู่ผมลดให้ทันทีสองร้อยบาทไม่ว่าจะเป็นราคาไหนก็ได้นะครับพี่ๆจับคู่มาได้เลยพี่ไขว้กันมาได้เลยนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ